สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้เราไปที่สื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคเรือนรักป่าไผ่กันนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะมันเป็นแบบ bad ending ก็จริงในตอนจบแต่ว่าบอกเลยเนื้อเรื่องบทละครดีนะเพื่อนๆมันให้คติเตือนใจอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะแล้วก็มีแง่คิดของชีวิตเยอะด้วยนะคะถึงแม้ว่าในตอนจบพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตามนะคะส่วนใหญ่ในแต่ละคู่ก็จะจากกันไปนั่นเองค่ะมาดูเรตติ้งกันหน่อยเนาะในรอบนี้นะคะล็อตของไอฉีอี้ที่เป็นสื่อรักปีศาจจิ้งจอกภาคเรือนรักป่าไผ่นั้นชนะเลิศนะคะด้วยเรตติ้ง International 8.2 ค่ะสำหรับเรื่องที่2นะคะก็คือทางแพลตฟอร์ม Mango TV นะคะผ่านพบอีกค่ะยามบุปผาโปรยปลายค่ะมาที่ 7.8 นะคะแล้วก็ตามมาด้วยอันดับ3นะคะก็คือทางTencent Video เนาะหรือว่า VTV Thailand ในเรื่องราชบุตรเขยที่รักนะคะ 7.7 นะคะก็เอาเป็นว่า <laughs> ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวของล็อตนี้นะคะของละครในแต่ละแพลตฟอร์มว่าใครได้เรตติ้ง International นะคะมากกว่ากันนั่นเองค่ะเรากลับมาที่เรือนรักป่าไผ่นะคะก็คือละครเรื่องนี้ก็เริ่มต้นด้วยเรื่องราวนะคะของพระเอกกับนางเอกก่อนจากนั้นก็เปิดตัวผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะกับพระเอกแล้วก็นางเอกแล้วก็ช่วยปูทางแล้วก็พัฒนาการทางอารมณ์ของเรื่องไปเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะความสัมพันธ์ของหวังเฉียนหงเย่แล้วก็ตงฟางห้วยจู่นะคะก็ทั้งคู่นั้นก็มาจากตระกูลที่มีชื่อเสียงเป็นตระกูลที่มีพรสวรรค์มากๆต่างก็มีความพิเศษนะคะเรียกได้ว่ามีความ มีใช้คำว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเป็นของตัวเองมีทั้งความฉลาดแล้วก็มีทั้งพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งค่ะครอบครัวตระกูลหวังเฉียนแล้วก็ตงฟางนั้นมีมุมมองต่อโลกมนุษย์แล้วก็ปีศาจนะคะเหมือนกันก็คือทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้สามารถจะอยู่ร่วมกันได้แต่วิธีการที่จะดูแลให้ไอ้ใต้ล่าที่มีมนุษย์กับปีศาจอยู่ร่วมกันให้อยู่กันได้อย่างสันติเนี่ยวิธีการที่ทั้งสองตระกูลเลือกใช้เนี่ยมันแตกต่างกันแต่จุดเป้าหมายคือเขาเหมือนกันก็คือเข้าใจว่าทั้งมนุษย์แล้วก็ปีศาจสามารถจะอยู่ด้วยกันแบบที่มีสันติได้นะคะครอบครัวตงฟางของนางเอกนั้นเลือกที่จะซ่อนตัวนะคะจากใต้ล่าแห่งนี้แล้วก็เลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองค่ะโดยตระหนักถึงความเท่าเทียมกันระหว่างมนุษย์แล้วก็ปีศาจนะคะซึ่งก็มีเขาเรียกว่ามีดินแดนของตัวเองที่เรียกว่าเซินหูซานส่วนตระกูลพระเอกนะคะตระกูลหวังฉวนนั้นก็กลายเป็นผู้นำของพันธมิตรอี้ฉีแล้วก็ถูกโอบล้อมด้วยกระแสอำนาจค่ะก็พยายามอย่างดีที่สุดเลยเพื่อพลิกกระแสแล้วก็บรรลุการอยู่ร่วมกันอย่างสันติระหว่างมนุษย์แล้วก็ปีศาจนะคะก็คือสรุปก็คือตงฟางชอบซ่อนเร้นตัวเองอยู่เงียบๆค่ะส่วนทางด้านหวังเฉียนนั้นนะคะตระกูลพระเอกก็ทำอะไรค่อนข้างใหญ่โตเพราะเขาเป็นถึงผู้นำเลยนะคะเป็นถึงผู้นำของอี้ฉีนั่นเองแต่ก็ต้องมาตกอยู่ในวังวนของอำนาจเพราะมันก็มีตระกูลอื่นที่อยากจะขึ้นเป็นประธานเป็นประมุขของอี้ฉีนั่นเองค่ะดังนั้นต่อมาการพบกันระหว่างตงฟางห้วยจูนางเอกของพวกเรากับหวังเฉียนหงเย่พระเอกของพวกเราก็เลยกลายเป็นว่านะคะเจอกันแรกๆก็ประสบการณ์จะเต็มไปด้วยความที่ต้อง นำอุดมคติของตระกูลที่ตัวเองแบบแบกรับอยู่เอามาใช้ค่ะหวังเฉียนหงเย่นั้นช่วยตงฟางห้วยจูแล้วก็ทั้งสองคนต่อมาก็ร่วมมือกันเอาชนะนะคะราชาปีศาจร้อยตานะคะโหหมิงห้าวของพวกเราโดนก่อนเพื่อนเลยค่ะจากนั้นทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กันอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ต่างชื่นชมซึ่งกันและกันอยู่ในใจก่อนอย่างเงียบๆนะคะมีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่หวังเฉียนหงเย่ไม่แสดงนะคะใบหน้าที่แท้จริงของเขาออกมาคือใช้หน้ากากปกปิดเอาไว้ค่ะเขาสวมหน้ากากเพื่อเป็นตัวแทนนะคะของตงฟางหวยจูซึ่ง นายต้วนเจี้ยนนะคะรู้จักอะไรเงี้ยให้รู้จักแบบต้วนเจี้ยนต้วนเจี้ยนอะไรก็ว่าไปแต่ไม่บอกว่าตัวเองคือหวังเฉียนหงเย่นะคะต่อมาค่ะก็เป็นเวลานานเลยนะคะที่หวังเฉียนหงเย่พระเอกของพวกเราไม่กล้าถอดหน้ากากแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะบอกความจริงกับห้วยจูเพราะเขารู้ดีว่าห้วยจูนั้นนะคะรักมิสเตอร์ดาบมากกว่า <laughs> รักต้วนเจียนมากกว่านั่นเองต้วนเจียนก็คือตัวเขาเองในภายใต้หน้ากากนั่นแหละ ดังนั้นแล้วนะคะก็เลยยังไม่บอกแต่อย่างไรก็ตามนะคะอย่างไรก็ตามต่อมาก็ต้องบอกอยู่แล้วนะคะ <laughs> ต่อมาก็ต้องบอกอยู่แล้วค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะทางฝ่ายนางเอกเนาะก็ตรงฝั่งห้วยจูก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งก็คือตรงฝั่งฉินหลานที่คอยปกป้องนะคะคือทั้งคู่ก็รักกันรักกันเป็นพี่น้องที่รักกันแล้วก็คอยปกป้องซึ่งกันและกันค่ะนี่ทางด้านของหงเย่นะคะยังมีผู้ช่วยก็คือตัวน้องสาวของเขานะคะหวังเฉียนซุยแล้วก็เพื่อนที่ดีของเขาอย่างหยางอี้ฐานนะคะแล้วก็ช่วยเหลือคือดีอะมีเพื่อนดีด้วยนะคะหวังเฉียนซุยนั้นการเดินทางของหงเย่เพื่อตามเขาเรียกว่าตามเมียละกันตามนางเอกของพวกเราก็เป็นไปอย่างด้วยหัวใจเรียกร้องเนาะล่าเริงมากเลยนะคะจะไปตามเมียนี้ต่อมาฉากการเผชิญหน้านะคะที่ ได้รับการวางแผนออกแบบโดยหวังเฉียนจุยแล้วก็ทางด้านของหยางอี้ฐานนะคะก็เรียกว่าไม่ได้ซับซ้อนหรอกค่ะแต่ว่า หงเย่ก็รู้แต่ว่าก็ยอมรับได้เพราะเขาก็อยากจะเจออยากจะเจอทางด้านของนางเอกอยากจะเปิดเผยตัวตนของตัวเองให้นางเอกได้รู้นะคะต่อมานะคะแผนเนาะตามแผนของนักบวชเต่าที่จะหยุดพี่น้องตระกูลห้วยจูเนี่ยแหละค่ะเพื่อดูการแต่งงานของพวกนางนะคะดังนั้นหงเย่ก็ปรากฏตัวขึ้นค่ะนักบวชเต่าก็จะใบ้เป็นในๆว่าเอาล่ะทั้งคู่นี้ก็ถูกกำหนดให้เป็นคู่กันนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะนางเอกของพวกเราไม่ได้โง่ค่ะรู้ทุกอย่างแล้วก็ไม่เล่นตามกฎนะคะ <laughs> ขณะที่หงเย่กำลังแบบทอดถอนใจละเกี่ยวกับการช่วยเหลือที่ไม่ได้ผลของแผนการที่แบบน้องสาวช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะนักบวชเต่าก็ยื่นร่มให้กับหงเย่พร้อมบอกว่านี่นะมันเป็นอาวุธวิเศษนะสำคัญที่จะช่วยให้แบบแต่งงานได้เลย ทีนี้ทางด้านหวังเฉียนซุยค่ะก็กำลังจะเจอกับฝนปล่อยๆลงมาก็เป็นเรื่องธรรมดาที่หงเย่จะถือร่มให้กับนางเอกของพวกเรานะคะซึ่งมันก็สมบูรณ์แบบเลยแต่ว่าก็เป็นผลให้สายฝนปรอยนั้นกลายเป็นพายุฝนไปซะ ทันทีที่หงเย่เปิดลมค่ะมันก็ถูกพัดหายไปกับลมนะคะหงเย่ก็เป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ท่ามกลางสายฝนที่เทลงมานะคะฉากนี้ก็เก๋ๆค่ะนี่สิ่งที่ทำให้หงเย่เขินอายเพิ่มมากขึ้นอีกก็คือหลังฝนตกนะคะห้วยจูนางเอกของเราก็เดินเข้ามาอย่างเชิดๆอย่างสง่างามเลยค่ะแล้วก็มองไปที่นายน้อยหวังเฉียนหงเย่นะคะที่ตอนนี้เปียกโชกเลยราวกับหนูจมน้ำนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าฉากนี้ก็ทำให้พวกเรายิ้มได้เนาะน่ารักเนาะตอนแรกนะคะพวกเราก็คิดว่าอีฉากนี้เขาจะทำให้พล็อตมันมีแค่องค์ประกอบของความน่ารักตลกตลกแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่ละเอียดอ่อนแล้วก็แฝงไปด้วยความเป็นเด็กบ้างอะไรบ้างเล็กน้อยค่ะเพราะปกติแล้วฉากของพวกเขาเนาะด้วยภาระจากตระกูลอะไรเงี้ยมันจะเป็นเด็กไม่ค่อยได้แต่ว่าสำหรับในมุมมองของความรักของคนทั้งคู่นะคะมันก็มีมุมเด็กๆไร้เดียงสาให้พวกเราได้เห็นด้วยนะคะทีนี้ part ที่แบบแอดวานชอบก็คือ part ที่นางเอกของพวกเรากลายเป็นมารกลายเป็นคนชั่วร้าย <laughs> ท่านทูตสายนะคะทางด้านหงเย่ของเราก็โยนดาบออกมาอย่างเด็ดขาดเพื่อหยุดนางเอกนั่นเองค่ะแล้วจากนั้นก็นำเอาห้วยจูนะคะนางเอกผู้ถูกวิญญาณชั่วร้ายลุกลานเข้าไปในร่างกายเนี่ยแล้วก็เอาเขาเรียกว่าคือช่วยนางเอกชำระล้างวิญญาณชั่วร้ายให้ได้นั่นเองแล้วก็ช่วยได้ด้วยนะคะก็ทั้งคู่มีตั๋วพระเอกนางเอกเพื่อนๆค่ะก็ต้องช่วยได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> หงเย่นะคะใช้ชีวิตของเขาแล้วก็เหมือนกับเผาดาบแล้วก็เปิดร่มหลิงลั่วเพื่อช่วยห้วยจูล้างกำจัดไอ้วิญญาณชั่วร้ายไปค่ะจากนั้นตรงฟางห้วยจูนะคะวิญญาณใสๆนางเอกก็กลับเข้าร่างมาแล้วหวังเฉียนหงเย่ก็นำห้วยจูเข้าไปหาอาวุธวิเศษเพื่อการชำระล้างแล้วก็ใช้พลังทั้งหมดของเขาจนหมดเลยนะคะผมก็ขาวโพลนเลยค่ะตรงฝั่งห้วยจูก็หยิบอาวุธวิเศษของหงเย่แล้วก็พวกเขาก็จูบกันเพื่อผนึกความสัมพันธ์นะคะพวกเราก็เอ๊ะ <laughs> ดีใจค่ะภาพรวมของการถ่ายทำสวยงามมากเลยนะคะก็เต็มไปด้วยความขลังค่ะเพื่อนๆจากนั้นนะคะพวกเรามีความสุขกันได้แป๊บนึงจากนั้นก็พวกเขาก็มาฉากใหม่กันนะคะหวังเฉียนหงเย่นั้นถอดหน้ากากออกแล้วก็สารภาพทุกสิ่งอย่างกับนางเอกของพวกเราแต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าการเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาจะกระทำเนี่ยมันล้มเหลวค่ะเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นปฏิเสธอย่างเด็ดขาดแล้วก็ยังสละนะคะข้อตกลงที่ห้วยจูได้แบบเคยพูดกับเขาเอาไว้ค่ะณจุดนี้เนาะความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองได้เข้าสู่ความหวานละความหวานปุ๊บหวานปุ๊บก็ทำร้ายกันเลยนะคะยอมรับไม่ได้ <laughs> นี่ก็ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นปมที่แก้ไม่ได้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพอเนื้อเรื่องมันยกระดับผ่านไปเรื่อยๆก็มีการเขาเรียกว่า สิ่งที่เป็นกำแพงระหว่างทั้งคู่ก็พังลงนั่นเองค่ะก็เอาเป็นว่าทั้งคู่ได้มาเจอกันอีกใน 20 ปีต่อมานะคะ ซึ่งก็เป็นจุดเชื่อมโยงของเนื้อเรื่องเนี่ยแหละค่ะ ก็มีลุคใหม่ของคุณหลิวซือซือออกมาด้วยเนาะ การแต่งหน้าทำผมอะไรทั้งหลายก็ดูสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าใส่ชุดสีไม่เข้มนั่นเองค่ะ ทีนี้ทางด้านของหวังเฉียนหงเย่นะคะ ก็ตามเหมือนกับเป็นการตามเมียแหละตามเมียแล้วก็มาเจอเมียด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ตัวโกงก็มีการวางแผนไม่หยุดเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านห้วยจูนะคะในเวอร์ชั่นที่เป็นผู้ช่วยชั่วร้ายเนี่ยแอดวานชอบเนาะบอกเน้นอีกทีนะคะคือมันดูเป็นนางเอกที่เขาเล่นลายได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างก็เอาเป็นว่าความดำๆของห้วยจูก็หายไปแล้วก็พวกตัวโกงที่มันยั่วยุโอ้อวดแล้วก็เย่อหยิ่งอะไรเงี้ยมันก็ยังมีแผนของมันอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนางเอกของเราก็ตั้งท้องเนาะเห็นในตัวอย่างแล้วนะคะเป็นคนท้องที่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ในตอนที่นางเอกของพวกเรานั้นเป็นแบบ แบบเป็นมันๆสีดำสีดำนั้นคือนางไม่มีความทรงจำของความเป็นห้วยจูอยู่นะคะก็ต้องให้เครดิตจุดนี้ให้กับนางเอกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกจะทำร้ายใครจะอะไรยังไงก็ได้เพราะว่ามีวิญญาณชั่วร้ายของไอ้พวกมารปีศาจอยู่ด้านในนั่นเองค่ะทั้งคู่นะคะทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกนั้นก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าความรักของทั้งคู่คือตรงฝั่งห้วยจูกับหวังเฉียนหงเย่นั้นก็คือ เราจะมองในมุมนางเอกเนาะนางเอกก็คือเหมือนจะไม่แน่ใจอยู่ตลอดเวลาถึงสิ่งที่อยู่ในใจแล้วก็เจตนาที่แท้จริงของหวังเฉียนหงเย่นะเพื่อนๆสังเกตไหมแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจถึงเจตนาที่แท้จริงของเขาแต่นางเอกของพวกเราเลือกที่จะไว้วางใจนะคะไว้วางใจพระเอกของพวกเราไปโดยปริยายค่ะซึ่งณจุดนี้ก็คือโอเคแบบคือยอมรับเขาแล้วก็ไว้ใจเขาก็ทำให้กลายเป็นคู่รักที่เข้มแข็งที่มีเคมีดีงามมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้ถ้าถามถึงความรักก็บอกว่ารักนี่เป็นล้านเลยนะคะเต็มร้อยเนี่ยให้ล้านคู่นี้รักกันมากๆแล้วก็จริงๆคู่นี้พร้อมที่จะยอมเสียสละชีวิตให้ซึ่งกันและกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่านางเอกของพวกเราแบบคิดตัดสินใจเร็วกว่านั่นเองนะคะก็ให้ทางด้านพระเอกของพวกเราต่อไปก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไปชั่วระยะหนึ่งก่อนแต่จริงพระเอกของพวกเราในช่วงที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวตอนที่เสียเมียเอาง่ายๆตอนที่เมียไม่อยู่เขาก็ง่อมเต็มที่แล้วเช่นเดียวกันไม่ใช่อายุที่ง่อมแต่หมายความว่าเขาเองก็มีเรื่องราวของความตรอมใจแล้วก็เรื่องราวของการบาดเจ็บภายในอะไรเงี้ยนะคะก็เรียกว่าอ่อมเต็มที่แล้วเช่นเดียวกันแต่เขาก็ต้องอยู่เนาะก็ต้องดูแลเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวไปนะคะเอาล่ะค่ะก็ท่านใดยังไม่ได้ดูก็แนะนำนะให้ดูเรื่องนี้นะคะสื่อรักปีศาจจิ้งจอกค่ะถึงแม้ว่ามันจะเป็น bad ending นะแต่ว่าเนื้อหาที่พวกเราได้ดูอ่ะแล้วก็โดยเฉพาะในแต่ละคู่คู่อื่นๆก็มีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกซาบซึ้งใจกับความรักของพวกเขาด้วยไม่เฉพาะคู่พระเอกนางเอกนะคะแต่ว่า episode นี้ก็ขอพูดถึงพระเอกนางเอกนะคะ ไปก่อนละกันค่ะให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ยิ้มทุกวันมีความสุขทุกวันกันเลยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ